สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 8 แต่เพิ่งตื่นเลยแล้วอาหารเพิ่งมาเนาะตื่นพ่อเข้ามากดกิ่งเรียกเนี่ย พอดีเดนิสสั่งมื้อเย็นไปเป็นพิซซ่าโคตรใหญ่เลย ของเขาเป็น Hawaiian นะของเดนิสปกติเขาชอบอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็เดนิสเขาสั่งพิซซ่าซีฟู้ดทะเลเนี่ยให้นะ ใหญ่เหมือนกัน กินกี่วันถึงจะหมดแล้วเนี่ย เป็นแบบแป้งบางอะจ้ะเนาะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่า
Jaha. Jaha, jag måste säga själv. Vad dålig service. Mm. Inte den här. Nej, jag tar bara så. Jag ska inte säga min. Det räcker så.
แล้วที่สั่งมาก็จะเป็นสลัดจ้ะ อันนี้มันเหมือนอะไรนะ สลัดกะหล่ำปลีน่ะ เออ แล้วที่บ้านน่ะมีน้ำแฟนต้าอยู่แล้วเนาะก็กินกับแฟนต้าเลย มาชิมกันเลยดีกว่า
Was seized by madness.
โอ้เพิ่งตื่นนอนนี่อยู่เหมือนยายอ้วนเลยวะ <laughs> เวลาตัดผมสั้นเนาะ <laughs> ทมินมาม่า
Alltså.
เออ ยอแควน <laughs> อ่ะ ชิมกันเลย
If I'm here flashing Big boy. I just want to be aware
อืม
for the rest of my life.
นานแล้วไม่ได้กินพิซซ่า อร่อยดีเหมือนกัน
I returned from Brazil not knowing that for certain that Juliana would get the visa. We still had a few little hangups when we left the interview. Since then, I've spoken at length with my lawyers.
Use the salt.
They said
อืม
to her,
Didn't know.
"Have you ever
มีนะ
Mm.
worked as a prostitute within the last 10 years?"
เดี๋ยวทุกคนจะซีฟู้ด
Nej, också.
There's for them too. South American countries, there's a big age gap.
แต่นิดบอกมันออกเค็มๆเนาะน้าก็เลยว่า มันเป็นซีฟู้ดมั้งมันเลยเค็มเพราะปกติอะไรที่เป็นซีฟู้ดแต่มันจะออกเค็มๆอะ
Ja.
ดู MasterChef สวีเดนอยู่ อ่ะยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกิน มื้อเย็นก่อนนะจ๊ะเพราะว่า ได้เตรียมตัวไปทำงานคืนนี้กะสุดท้ายจ้ะ สวัสดีตอนบ่าย4 โมงกว่าๆเนาะของวันที่9จ้ะ น้าสองคนก็พากันเนี่ยออกมาเดิน สูดอากาศ ข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้ ก็อากาศก็ยังหนาวๆอยู่เนาะแต่ว่ามีแดดคืออากาศดีมากเลยยิ่งตอนนี้นะผลเลือดที่ของน้าไปตรวจนะมันออกมาแล้วแล้วน้าเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรวะ มีวิตามินดีเนี่ยน้อย ก็ได้ออกมาตากแดดบ้างก็ดี
Just det. Rensat ordentligt.
สดเลย
De har rensat ut ordentligt.
อ๋อ
Det är bra det, för de här gamla
เลยเขาตัดต้นไม้อะไรพวกนี้ออก De rensar på grund av vad?
De här gamla träden, de här ekrarna har
Ja. Får odla ner eller ska bygga nya lägenheter i det här området.
Nej, men det är bara att göra. De är jättefina, de behöver inte göra.
เขา ตัดต้นไม้เก่าๆพวกนี้ออกเนาะ ไม่รู้ว่าปลูกขึ้นมาใหม่เพิ่มหรือเปล่าแต่ว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่สวยดีอยู่นะ แต่ตอนนี้มันไม่มีบงไม่มีใบ ดูเหมือนแบบว่า อายุเยอะแล้วอะ ดูจากเปลือกภายนอกอะ ขรุขระน่าดูเลย ตรงนี้เป็นโบสถ์จ้ะตรงนี้นะเป็นโบสถ์แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เขาเอาศพหรือว่าเอาผงเถ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะเก็บไว้มาฝังเนาะสวยดีเหมือนกันนะไม่เคยจะได้นานๆจะเดินมาผ่านสักทีเนาะ ส่วนใหญ่แล้วนะนั่งรถเมล์ไปทำงานอ่ะแต่จริงๆแล้วถ้าจะเดินก็เดินได้จะเดินมาผ่านทางนี้ก็ได้จะผ่านอีกทางที่ไม่ผ่านทางนี้ก็ได้ถ้ากลัวหรืออะไรเงี้ย ดูดิ เป็นหินที่เก่าๆมากเลยนะเขาคงน่าจะ เสียมาหลายปีแล้วแหละ Men om man gifter sig, man gifter in den där kyrkan då?
Ja, du ser det är riktigt gamla, vi är från 1800-talet många gånger.
I den där? Ja. Eller hur?
Ja.
Om man ska gifta sig. Det är den där kyrkan.
Ja.
อืม
Det är jättefint. Har du varit där innan?
ไหน ก็ถ้าจะแต่งงานก็แต่งในโบสถ์อันเนี้ยจ้ะถ้าเราอยากจะมีพิธีในโบสถ์อะเนาะ อ่ะไปกันตรงนี้จะเป็นโรงเรียนแถวบ้านนะเอียคัมมาสกูลัน ลูกสาวแล้วก็ลูกชายมาโรงเรียนเนี้ย แต่ว่าโรงเรียนเนี้ยมีแค่จนถึงป.9 นะเริ่มจากป.6 จนถึงป.9 ส่วนก่อนหน้านั้นอ่ะป.1 ถึงป.5 น่ะอยู่ โรงเรียนอีกฝั่งหนึ่ง แต่มันอยู่ที่ว่า โรงเรียนของแต่ละโรงเรียนเนี่ย ที่ให้ลูกไปอ่ะ บ้านเราอยู่ตรงไหนอยู่ใกล้โรงเรียนไหนมากที่สุด อะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ เนี่ย แล้วก็ส่วนของน้าเองอะ ตอนสมัยนั้นนะตอนตัวเองยังเป็นนักเรียนอยู่อะ น้าเรียนอยู่ที่ตึกนู้น คือมันจะมีเป็นบางส่วนที่ให้ คนโตๆอะได้มาเรียนตอนน้าเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนาะ น้าเรียนที่ตึกนู้นอะทุกวันเนี้ยน้าไม่รู้ว่าเขายังมาเรียนกันตรงนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าไปได้เช่าอยู่ตรงอื่นแล้ว สวัสดีตอนเที่ยงของวันที่ 11จ้ะน้าพอเพิ่งจะทำมื้อเช้าเที่ยงของน้าเสร็จเนาะพอดีว่าเดนนี่เขากลับมากินข้าวที่บ้าน
Det gör ingenting, du har ju stängt.
น้าทำ อะไรล่ะ ชะอมไข่เจียวไข่เจียวชะอมแหละ แล้วก็น้ำพริกกะปิเนาะแล้วก็มีผักพอดีว่าไปได้ซื้อของมาเมื่อวาน แล้วก็มีไข่พะโล้ใส่ตีนไก่เพราะมีอารมณ์ว่าอยากกินตีนไก่ ส่วนอันเนี้ย วันนี้น้าผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าไงตอนนี้ รอให้มันเย็นอยู่เนาะน้าจะทำปอเปี๊ยะแล้วเพื่อนสั่งมาน่ะเอาปอเปี๊ยะเนื้อสับ คือเวลาน้าห่อปอเปี๊ยะนะรอให้เครื่องไม่ใช่สิไส้ในของน้าเนี่ยมันเย็นตัวลงก่อนนะเพราะถ้าไม่งั้นแป้งมันจะเป็นเหมือนสุกแต่เป็นนิ่มๆอ่ะมันก็จะเละหรืออะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยว กินข้าวเสร็จ พวกเนื้อสัตว์แล้วก็พวกผัก ผักกับวุ้นเส้นอะไรพวกนี้มันคงจะเย็นตัวลงแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะห่อเลย คงจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าเพื่อนสั่งก็240อันแล้วอะแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือไม่รู้ของน้าจะได้สักกี่อันเนาะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนเพื่อนที่ทำงานมากินข้าวด้วย อ่ะยังไงขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะปอเปี๊ยะของน้าที่เพื่อนสั่งเอาไว้เนาะทำไป290อันเขาสั่งอ่ะ270 200 240สิเขาสั่ง240ที่เหลือนะของน้า เดี๋ยวก็จะแพ็คใส่ถุงเราแช่ช่องฟิตไว้เขาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวน้าค่อยถือไปให้เขาวันเสาร์ตอนที่น้าไปทำงาน ส่วนอันนี้ก็เป็นไส้ที่เหลือเดี๋ยวน้าจะไปเป็น ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่
Började du före?
อาจารย์นี่เป็นกับข้าวที่น้าทำเลี้ยงเพื่อนเนาะ
Ja, jag började, alltså jag,
เป็นแกงเขียวหวานไก่ใส่หน่อ
jo, men han kom väl kanske ett halvår senare eller något sånt.
ไม้ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เอ็ดเออร์กมลิกเอ็ด
Fan, det där är, jag har påpekat det här faktiskt, inte till Lotta men i gruppen och sagt att det var konstigt att du inte fick vara
ปอ เปี๊ยะที่ทำ เมื่อวาน เนาะ แล้ว ก็ หมู ผัด
Ja.
kvar
พริก
och han fick fastanställningen.
หมูผัดขิง
Mm.
แล้วก็อีกสองอย่างนู้นก็เหมือนกัน
Det är jättekonstigt.
Egentligen är ju det, borde man ju anmäla det, för så ska ju inte vara.
อ่ะเดี๋ยว รอเพื่อนอี ก 2คนเนาะสวัสดีวันศุกร์ที่13จ้ะอู้ศุกร์13อีกแล้วอะ มาบ่อยมากเดี๋ยวนี้ศุกร์13พอดีว่านะเชิญเพื่อนบ้าน
Ja, hon håller på och föreviga bilder fina.
มากินข้าวที่บ้านเนาะ นะก็มีทอดมันไก่
Okej.
แกงเขียวหวานไก่เมื่อวานเนาะคะน้าหมูกรอบ
Sigma
แล้วก็หมูกรอบ ธรรมดา เพราะว่าทำหมูกรอบไปเยอะ
Ja, just det.
แล้วก็นี้ เป็นอาจารย์เนาะแล้วก็ปอเปี๊ยะที่ทำ
Ja, det är schysst. Hon håller på att filma allting där.
เมื่อวานแหละ แล้วก็ขนมจีน อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ขอตัวไปกิน ข้าวก่อนเนาะ
Bra handlat. Ja.